ดังไกลไปถึงออสเตรเลีย ดังไปทั่วโลกกับคุณภาพการรักษาและการแพทย์ของประเทศไทยว่า มีคุณภาพอยู่ในระดับโลก บางทีอาจจะดีกว่าที่ออสเตรเลียเสียอีก สื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศออสเตรเลียได้สัมภาษณ์ผู้ป่วย ในเหตุการณ์เครื่องบินตกหลุมอากาศของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ โดยผู้ป่วยคนนี้พร้อมภรรยาซึ่งเป็นชาวออสเตรเลีย ได้ประสบเหตุและได้รับการส่งตัวไปเข้ารับการรักษา ที่โรงพยาบาลสมิติเวชในกรุงเทพของประเทศไทย โดยสื่อออสเตรเลียได้สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นและอาการของเขา โดยได้เผยว่าชายชาวออสซี่คนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส จากเที่ยวบินของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ที่น่าสะพรึงกลัวเมื่อสัปดาห์นี้ เขากล่าวว่าเขามีความหวังที่จะกลับบ้านที่ออสเตรเลียในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า โดยชายคนนี้มีชื่อว่าคีธ เดวิส กำลังพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บ ในโรงพยาบาลสมิติเวชในกรุงเทพรวมกับเคอรี่ภรรยาของเขา ซึ่งอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ด้วยอาการบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังอย่างรุนแรง ในการให้สัมภาษณ์กับผู้ดำเนินรายการ นายเดวิสคนนี้ก็ได้ชื่นชมการดูแลของเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของไทยว่า พวกเขาทำงานกันอย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพมาก และกล่าวว่าภรรยาของเขากำลังทำเท่าที่จะคาดหวังได้ นายเดวิสกล่าวต่ออีกว่า เธอแข็งแกร่งมาก และเรากำลังทำงานเพื่อไปยังจุดที่มั่นคงและปลอดภัย ซึ่งเธอจะแข็งแรงพอที่จะบินได้นายเดวิสได้กล่าวไว้ และนายเดวิสคนนี้ยังได้กล่าวชื่นชม การรักษาพยาบาลและระบบการแพทย์ของไทย ที่มีคุณภาพเป็นอย่างมาก โดยเขาได้กล่าวว่า การดูแลของที่นี่เป็นแบบอย่างที่ยอดเยี่ยม มันยอดเยี่ยมมาก
Um, the care provided here has just been exemplary. It's been fantastic.
แต่แน่นอนว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าการได้อยู่บ้าน และถูกรายล้อมไปด้วยเพื่อนฝูงและครอบครัว ซึ่งภรรยาของเดวิสได้รับบาดเจ็บสาหัสที่กระดูกสันหลัง เนื่องจากการล้มเนื่องจากสภาพอากาศปั่นป่วนบนเครื่องบินโบอิง เขายังกล่าวถึงภรรยาของเขาอีกว่า ตอนที่เธอลงจอด เธอไม่สามารถรับรู้ความรู้สึกใดๆ ดังนั้นมันจึงค่อนข้างน่ากลัวที่จะพาเธอออกจากเครื่องบิน และพาเธอขึ้นรถพยาบาล เขากล่าวไว้ ซึ่งเขาได้เข้ารับการผ่าตัดฉุกเฉินที่กรุงเทพ แต่ยังไม่มีความรู้สึกใต้เอว และเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของไทยก็พอใจกับอาการบาดเจ็บของภรรยาของเขา ขั้นตอนผ่านไปด้วยดี และนั่นเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดที่เราหวังไว้สำหรับเธอในขั้นตอนนี้ซึ่งจะต้องพักฟื้นนานมาก นายเดวิสกล่าว นายเดวิสกล่าวถึงเหตุการณ์ในเครื่องบินตอนเกิดเหตุการณ์ว่า เหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้น สิบ ชั่วโมง ในเที่ยวบินที่มุ่งหน้าสู่สิงคโปร์จากลอนดอนนั้น น่ากลัวอย่างยิ่ง ทั้งหมดที่ฉันจำได้คือ ก่อนที่เราจะรู้ตัว เราอยู่บนเพดานแล้วเราก็อยู่บนพื้น หลังจากจุดนั้นเป็นต้นมา นับเป็นความโกลาหลอย่างยิ่ง เขาบอกอีกว่าเขามองโลกในแง่ดีว่าจะได้กลับบ้านที่ออสเตรเลียอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า มีการพูดคุยกันว่าอาจจะเป็นสัปดาห์หน้า ดังนั้นผมหวังว่าเราจะพูดคุยกันหลายสัปดาห์ นายเดวิสกล่าวนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของสื่อดังในประเทศออสเตรเลีย ได้สัมภาษณ์ชายชาวออสเตรเลียที่ได้รับบาดเจ็บ และเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมิติเวชในประเทศไทย ซึ่งเขาบอกว่าการแพทย์ของไทยนั้นมีคุณภาพมาก ซึ่งหลังจากมีการเผยแพร่คลิปนี้ออกไป ก็มีชาวออสเตรเลีย เข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมาก บางคนถึงกับบอกว่า คุณภาพการรักษาของไทยนั้นอาจจะดีกว่าที่ออสเตรเลียเสียอีก เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของชาวออสเตรเลีย ว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรหลังได้ดูคลิปนี้กันเลยนะครับ ซึ่งก็มีทั้งชื่นชมการแพทย์ของไทย บางคอมเมนต์ก็ให้กำลังใจ บางคอมเมนต์ก็ออกมาตำหนิว่า อาการบาดเจ็บนั้นมาจากการที่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ ซึ่งความคิดเห็นชาวออสเตรเลียคนแรกนี้ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า เขาและภรรยาของเขาไม่ได้สวมเข็มขัดนิรภัยของพวกเขา และได้รับบาดเจ็บ จากนั้นเขาก็อยากจะโทษทุกคนยกเว้นตัวเอง ไม่ได้รับผิดชอบต่อสถานการณ์ของเขาเลย ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้ก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์ว่า ใช่ พวกเขาควรจะสวมเข็มขัดนิรภัย แต่เห็นได้ชัดว่า บนเครื่องบินนั้นไม่ได้บังคับให้ใส่เข็มขัดตลอดเวลา แต่ก็ควรที่จะคาดไว้ คอมเมนต์ถัดไปได้มากล่าวถึงการแพทย์ของไทย มีคุณภาพอาจจะดีกว่าที่ออสเตรเลีย โดยเขาได้กล่าวว่า รู้สึกเศร้า แต่พวกเขายังมีชีวิตอยู่ และได้รับการดูแลดี และอาจจะดีกว่าและมีประสิทธิภาพกว่า ในโรงพยาบาลออสเตรเลียเสียอีก หวังว่าพวกเขาจะหายดี คอมเมนต์ถัดไปกล่าวไว้ว่า นักบินคุณเป็นฮีโร่ หรืออาจจะแย่กว่านี้มาก นักบินสามารถบังคับเครื่องบินได้ และผู้โดยสาร ควรสวมเข็มขัดนิรภัยของพวกเขาไว้ตลอดเวลา เว้นแต่จะไปห้องน้ำ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวไว้ถึงเรื่องคาดเข็มขัดบนเครื่องบินว่า จะมีการสาธิตความปลอดภัยของลูกเรือว่า ลูกเรือจะแนะนำให้คุณรัดเข็มขัดนิรภัยตลอดเที่ยวบิน หรือบางครั้งกล่าวถึงขณะที่นั่งอยู่บนเครื่องบิน แต่ก็มันไม่ได้บังคับเพียงแต่แนะนำเท่านั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่า บนเครื่องบินนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเช่นครั้งนี้ได้นะครับ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวถึงการทำงานเป็นระบบของไทยว่า เมื่อคุณอยู่ในโรงพยาบาลในเขตฉุกเฉิน ในการดูแลอย่างเฉียบพลัน แม้กระทั่งตำรวจจะสอบถามประวัติของคนป่วย ก็จะรอจนกว่าพวกเขาจะทรงตัวก่อนที่จะไปเยี่ยมหรือสอบถามใดๆ คอมเมนต์ถัดไปได้กล่าวไว้ว่า ทุกเที่ยวบินที่ฉันขึ้นมีคำแนะนำให้คาดเข็มขัดนิรภัยไว้เมื่อนั่ง คุณไม่สามารถคาดเดาว่าอากาศจะเป็นอย่างไรได้ คอมเมนต์ถัดไปได้กล่าวไว้ว่า ฉันรู้สึกกับพวกเขาเนื่องจากอุบัติเหตุใดๆช่างน่าเศร้า ลูกชายของฉันได้รับบาดเจ็บทางสมอง จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ แต่ทำไมพวกเขาไม่สวมเข็มขัดนิรภัย ฉันสวมเข็มขัดนิรภัยบนเครื่องบินและในรถเสมอ ควรบังคับตลอด ยกเว้นตอนไปห้องน้ำเท่านั้น คอมเมนต์ถัดไปได้กล่าวสั้นๆไว้ว่า ฉันเดาว่าไม่มีประกันการเดินทาง คอมเมนต์ถัดไปได้กล่าวไว้ว่า เสียใจด้วยที่ได้ยินประสบการณ์นี้ของคุณและภรรยาของคุณ ฉันขอให้คุณทั้งสองฟื้นตัวและกลับไปออสเตรเลียโดยเร็วที่สุด คอมเมนต์ถัดไปได้กล่าวสั้นๆไว้ว่า ขอให้พวกเธอหายเร็วๆ คอมเมนต์ถัดไปได้กล่าวไว้ว่า หวังว่าพวกเขาจะรักษาภรรยาของเขาจนหายดี คอมเมนต์ถัดไปได้กล่าวไว้ว่า หวังว่าภรรยาของเขาจะได้รับการรักษาอย่างเต็มที่ จากการบาดเจ็บของเธอ คอมเมนต์ถัดไปได้กล่าวไว้ว่า พวกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ฉันเห็นด้วยกับสิ่งที่คนอื่นบอกว่า คุณควรคาดเข็มขัดนิรภัย ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของชาวออสเตรเลีย ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เครื่องบินตกหลุมอากาศ และได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสมิติเวชในประเทศไทย และได้บอกว่าการแพทย์ของไทยนั้นดีเยี่ยม มีคุณภาพระดับโลก ซึ่งชาวออสเตรเลียบางคนยังบอกว่า อาจจะดีกว่าโรงพยาบาลในประเทศออสเตรเลียเสียอีก เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราว และความคิดเห็นจากช่องร้อยล้านคอมเมนต์ได้ใหม่ ในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ